มาด้าค่ะก๋วยจั๊บไก่
อืมกินไปแล้ว กินไปแล้วฝุ่นห้อยแห่นแซ่บบ่ลูก
ฝนกระตก
ฝนกระตก ตกแห้งบ่ฝน
หันหน้าไปเบิ่งจ้ะ
<laughs>
หันหน้าไปบ้าง
โอ้ฝนตกพี่น้อง ไปไสบ่ได้ละบาดเนี่ย ออกมาซื้อของซื้อๆแหมฝนตกแห้งให้ อยู่วัดสว่างอารมณ์จ้ะ โอ้พุ่นน่ะแห้งคักแห้งแน่เปียกมอดยอดละมือนี่
อ๋อเลือด
เลือด แซ่บแซ่บลูกคำใหญ่ๆ อย่ากินคำน้อยแม่กินคำใหญ่ๆเลยลูก
มันมันร้อนนิดนึง
อ๋อมันฮ้อนมันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนคอ
<laughs> อืมเศร้าฮ้อนยังแซ่บยังแซ่บแซ่บยัง อือหือไก่บัดนี้แหนไก่ แหนไก่ลูกแหนไก่ อืมฝนตกพี่น้องฝนตก